สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ 18 เป็นวันที่บังทัน comeback ที่เกาหลีใช่ป่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาดู stage comeback M Countdown ด้วยกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเพลงไดโนเสาร์เขาแบบว่าเห็นในทวิตแล้วแบบว่า โอ้โห มันอลังการมาก ถ้าเต้นแบบมีถือกระทะด้วยแก มันคืออะไร คือวันนี้เราอยู่ห้องเรา เพราะว่าเอมี่ เอมเรีย my friend บอกว่าวันนี้ไม่ว่างนะคะ
ไม่ อ๋อไม่มีเอาไว้วาง
ต้องไปคือ my friend เราจะเป็นกองประกวด Miss Grand ก็เลยตอนนี้ก็เลยไม่ว่างนะ ก็เลยต้องปล่อยนางไปเนาะ วันนี้เราก็เลยมีเพลงมาเพลงมา เพลงนี้คือที่เคยไปดูหนังด้วยกัน แต่เพลงดูไปแล้ว
อ่ะดูไปแล้วก็ react ได้
นั่นแหละ แต่ว่าอีนี่คือแบบทำงานไม่ได้ดู แต่ว่าเห็นในทวิตแล้วเพลงไดโนเสาร์ใช่ไหมมันเรียกว่าไดโนเสาร์
มัน
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อะไรออซุสอะไรสักอย่าง
อ่ะ เราจะเรียกเพลงนี้ว่าชื่อเพลง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์จบ
ไดโนเสาร์เออก็เรียกไดโนเสาร์เหมือนกันนั่นแหละ
เออ อีเพลงไดโนเสาร์เป็นเพลงที่แบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเข้าใจปะเออเพลงร็อกเราก็เลยอยาก
เพลงร็อกอะเพลงร็อกเพลงร็อก มันชื่อเพลง
เพลงอะไร
ไดโอนิซัสไดโอนิซุส
เออ นั่นแหละอีชื่อเพลงที่อ่านยากๆอ่ะ
ออกเสียงถูกปะวะซุสหรือซัสก็ไม่รู้
อีนี่อ่านไดโนเสาร์ก็มีเพลงอะไรนะ Boy with Love
Boy with Love แล้วก็มีเพลง
กับ
Make It Right
Make It Right นะคะ ที่เป็น Stage Comeback แล้วก็เพลง
แค่นี้แหละไดโน ไดโอนิซุส
Dionysus
ต้องมีโพย
โอเค วันนี้เราจะพามาดู Dionysus
ได โอนิซุสกันเออ
เออนั่นแหละ อีเพลงที่อ่านยากๆนั่นแหละ
ไดโอนิซุส Boy with Love and Make It Right
ใช่ เขาบอกว่าอีไดโนซอรุส
ไดโอนิซุส
เออ ไดโอนีซุส
ชื่อออกยากชิบหาย
เพราะมันเป็นเพลงแบบเนี้ย เข้าใจว่าเออ มันเป็นเพลงแบบเนี้ยแล้ว
ต้องถอดแว่นดูไหมอ่ะ
เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเพลงแบบนี้ เราก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ย แล้วอี stage มันจะออกมาเป็นแบบไหนท่าเต้น การแสดง performance มันจะออกมาเป็นแบบไหน วันนี้เราจะมาดูกันแต่ว่าเราจะเปิดไดโนเอ้ยไม่ใช่อะไร
เราจะไปดูกัน
Boy with นะก่อนนะ
มันเป็นเพลงแรกก็คือเพลงแรกมันจะเป็น
Boy
Make It Right อ่ะแล้วมันก็จะเป็น Dionysus แล้วมันก็จะเป็น
อ๋อเหรอ มันไม่
Boy with Love
จริงบอนี่เอาเพลงอะไรก่อนนะ
เพราะมันแยกมาให้
Make It Right ก่อนเหรอ
Make It Right
Make It Right ก่อน งั้นฟัง Make It Right ก่อน เปิดแล้ว เพลง Make It Right โอ้ยมีบอม
เราจะมีต้องเอามีบ อมมาโบกก่อนไหมอ่ะ
อ่ะโอเค กูพี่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  ถือแท่งไฟด้วย มา react เราถือแท่งไฟ
ไม่ได้นะไม่มีแท่งไฟไม่ใช่อาร์มี่นะ
อ่ะเดี๋ยวนะ Make it
It right
right
ยัง
มีบอม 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 มีบอม
น่าจะใหญ่
อันนี้เสียงเท่าไหร่ เสียง22คนนะ
มองตัวเองในกล้อง ก็ไม่ได้สวยเลย
โอ้ย
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวเราเปิดเสียงหน่อย
เท่ แบบ
อุ้ยแท้จมูกสวยมาก
เท่แบบ พี่บีเทนะคะ
โอ้ย
จีมิน
บอกเลยวีจีมินมาก จีมินเป็นสีวะ
โอ้โหน้อง
จมูกโด่งมากหนูงัดดั้งมาปะเนี่ย
ไม่น้องเป็นคนจมูกแบบนี้อยู่แล้ว
ทำไมนางง่วงแบบนั้น
คือตอนนี้ครึ่งซีกนี่คือแบบ อุ้ยมันมีเสียง
เฮ้ยแต่เพลงนี้มันหวานมากเลย
ขอเสียงหน่อยค่ะโซดีจินแล้ว
เออ โอ้ยจินสีผมนี่ดีมาก อ้าว โอ้ยจองกุ๊กเป้าใหญ่เป้าใหญ่มากลูก
พี่กบเพลงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเจ้ากุกเป็นแบบนี้
กางเกง กางเกงจองกุ๊กเป้าใหญ่มาก อีดอก
เพลงบอกน้องหลายครั้งแล้วว่าอย่าห่อข้าวไปกินบนเวทีน้องไม่เคยเชื่อเพลงเลยน้องห่อข้าวไปกินตลอดเลยพี่
อ๋อ
น้องมันหิวอ่ะเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ห่อบอกว่าเอาไปฝากป้า
อ๋อกูชอบเกงจองกุ๊กมากเลยตอนนี้
มาก เดี๋ยวแบบหล่อแบบ
เดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงเราแล้วตอนเนี้ย
เออ
อุ้ยน้ำจุนเหรออ่ะเดี๋ยวนะมันเปิดเสียงตรงไหนวะโทรศัพท์อ๋อ่โทรทัศน์
หล่อมาก นี
โทรทัศน์ตัวเองแท้ๆเปิดเสียงไม่ถูก อุ้ยหล่อ
โอ้ยหล่อ
น้ำจุนทำผมสีนี้ได้ ไม่อยากมี moment แบบไปเยคอนบ้าง
แล้ว ประธานาธิบดีคิมนำจุนที่แท้
อ่ะ
หล่อแบบ หล่อแบบ
อิจฉาคนได้ไปอ่ะ
อยากไปอยู่ตรงนั้นมากนะจุดนี้
We make it right ใช่ไหมร้องเงี้ย
อุ้ยดูดิชอบเพลงนี้มากที่สุดในอัลบั้มแบบชอบมาก
พี่
ชอบดนตรีเพราะดนตรีดูเซ็กซี่มาก
ชอบเพลง ว้าว
ชอบมากหู
พี่ชอบเพลงอะไรวะโหกูว่าแบบ
โฮมเหรอ
ไม่ใช่อีกเพลงหนึ่ง
จีมินคือแบบลงไปนั่งอยู่แบบดูดิทำไมจีมินเป็นคนแบบนี้อ่ะ
โอ้ กูว่าจริงๆ
ดูกุกดิเฮ้ย
จองกุกนี้แบบ
อุ้ยหูฟังกุกเปลี่ยนอันใหม่เหรอ
ก็ที่แฟนคลับเพิ่งให้ไงแล้วที่พี่แบบ
เออ
repost ทวิตแล้วพี่เซลว่าเหมือนธงชาติไทยเลยอะเพราะมันมีสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วก็สีขาว
เออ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  เออเออเออ
ขาจองกุกแน่นมากเลยอะเอี้ย
ไม่ใช่ขาอันนั้นแหละแน่นมากเลย ขอโทษค่ะ
เฮ้ยจริงๆซูมดิโอ้โหกลัวเลย
ขอโทษเมนจงกุกมาณที่นี้ด้วยนะคะ ใจเย็นๆเพลงไปซูมแล้วพี่ คือนี่ดูตั้งแต่ comeback stage ว่าเย็นแล้วอะ
พี่ก้าหล่อมากชอบเสื้อชอบเสื้อชอบเสื้อพี่ก้า
โอ้พี่กา
ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ก้ายืนอยู่ข้างหลังคนเดียว
ฟังตอนนี้นะฟังตอนนี้
อ่ะเร็วเพิ่มเสียงไป
ฟังนะฟังนะ
แล้วเนี่ย
โอ้พี่ก้า คือแบบตอนที่ฟังเมื่อเย็นนี่แบบคือแบบอยู่อย่างเงี้ย เราไม่กล้าส่งเสียงดังเพราะว่าแบบ
เดี๋ยว
ช็อกอยู่ หัวใจหยุดเต้นประมาณ20
โอ
วินาที
้ ดูสายตาจีมินว่ะเฮียดูเป้าจองกุ๊กว่ะอีดอก
ตายไปละ เฮ้ย บอกว่าอย่าหอมไปกินกันเยอะ
เห็นพี่จินกระพริบตาไหม
ดูเธอโอ้โห พี่จินวิ่งคึกอะวิ่งคึก
เงียบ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 อ๋อ
พี่จินแบบ พี่จิน
เฮ้ยน่ารักเฮ้ยเตะดูก้นจีมินเอ้ยไม่ใช่ดูก้นจองกุ๊ก
ตาจริง ก้นกุกแน่นแบบแน่นมาก
ก้นกุกแน่นจริงแน่นมากแน่นแบบ
แน่นเวอร์ เราเก็บ Dionysus ไว้สุดท้ายแล้วเราฟัง Boy With Luv ก่อนเราค่อยมันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหมดพลังจริงๆ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวมาพูดถึงเพลงนี้ก่อน Make It Right
Make it right
เพลงดีบอกเลยว่าชุดดีมากนะจุดนี้ ชุดจงกุกดีมาก
กางเกงดีมากต้องพูดอย่างนี้ว่ากางเกงน้องดีมาก
กางเกงดีมาก กางเกงสีขาวเอวสูง เห็นหุ่นชัดมาก
ชัดมาก
โอ้โอ้โอ้ น้องจ๋าน้องจ๋าน่ารักมากหล่อมาก
น้องแบบน้องหล่อแบบ หล่อแบบเปลืองมากก็คือตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ป้อนคำว่าหล่อให้ตั้งแต่เกิดตั้งแต่อยู่ในท้องคือแม่ป้อนคำว่าหล่อให้เข้าไปในปากอะบอกเลยหล่อแบบ
แล้ว เป้าน้องได้มากจริงๆเป้าน้องเด่นมาก18
เฮ้ยใจเย็นๆพี่ ตกได้จุดนี้เป้าน้องเด่นมาก
บวกมากเลยตอนนี้โอ๊ยกูเห็นสายตาจองกุกแล้วกูอยากตาย
เรามาดูเพลงต่อไปก่อนที่เราจะตายตอนเพลงนี้จริงๆ
เพลงต่อไป Boy with
With Love
Love
collab กับ Arm Halsey
แต่ว่า Halsey ไม่ได้
แต่ Halsey ไม่ได้มานะคะ
มาเรามา
Boy With Love เป็นตัวหนัง
ดู stage กันเนาะ
แล้วก็มีคำว่า19 เดือน 4 ปี 2018
แท
เอ้ยไม่ใช่18 2019
อุ้ยแทจมูกสวยมากอ่ะ
ใช่แท้เป็นคนที่จมูกสวยมาก
ใส่ชุดโทนสีชมพูปะเนี่ย
ชมพูออกฟ้าออกพาสเทล
เอ้ย ก้
คือแบบการแต่งตัวคือดี
นแทก็ยังอยู่ในระดับที่
อันน้องตืด
อยู่ในระดับที่แบบแน่นเหมือนเดิมนะคะโอเค
น้องตืดค่ะน้องตืด
Make it right Dinosaur Boy with Love เราทิ้งไดโนเสารัสไว้ทีหลังเพื่อมาดู Boy with Love ก่อนไดโอนิซุสก่อน
ไดโอนิซุส มาดู Boy With Love ก่อนที่เราจะหมดแรง
ใช่ เพราะว่าเราว่าหน้า stage นั้นมันน่าจะดีมากไดโอนิซุสนะ
ไม่งั้นเราหมดแรงแน่นอน ขออนุญาต เราเต้นตามได้แล้วคิมซอกจินมินยุนกีโจโฮซอง
จอจอ
BTS
เปิดเสียงเปิดเสียง จำท่าจีมินได้ไหม
ไอ้อะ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 
ไอ้อะไอ้อะ ไอ้อะไอ้อะ
โอ้ย ไอ้อะไอ้อะ
ไอ้อะไอ้อะ
ไอ้อะไอ้อะไปค่ะ
ไอ้อะไอ้อะ นี่กูมา reaction หรือว่ากูจะมาเป็น
โอ้
เต้นตามเต้นตาม
ท่านี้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  ดูเอลพี่ก้าดูเอลพี่ก้าดูเอลพี่ก้า
ชอบท่านี้มากไหล
เอลพี่ก้าคือแบบ
มันได้ยินเสียงไหม
เอวพี่ก้าคือสุดยอด
โอ้ย
เป็นกาแฟ
โอ้ยชอบสีผมจิมินมาก
สีผมแบบเหมือนมีกรอบอะ
อ๋อ Boy with love
โอ้มามาไม่โอ้มามาไม่
ต้องหมุนเอวด้วยปะเนี่ย
เออต้องควงเอวไปค่ะ
โอ้มามาไม่โอ้มามาไม่ เอาสิ
อัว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 
เฮเซ่ไอเฮเซ่หรือเฮซี่เฮซี่ไม่ได้มากูเป็นเอง
อัวอัวอันนี้อะไรขนมเฮอร์ซี่
Boy with love
ขนมเฮลเซ่ แฟนฉันว่า BTS BTS
BTS BTS ฟ้าชุดฟ้าชุดฟ้าอันนี้เมนพี่ก้า
โอ้ยา โอ้ยโอ้ย
พี่ก้าตัวเล็กมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยปิ๊ดปิ๊ด
เออจริงๆนะ นี่ก็บีบปาลงมากูจัง
โอ้ no
อันน่า
โอ้ยโอ้ยเหนื่อย No way No way
Boy with love เดี๋ยวต้องเต้นตามผู้ใส่ตาแทแบบได้มาก
โอ้ย
ชอบอ่ะชอบ
เหนื่อย
ชอบท่าอีกกระดึบกระดึบข้างหน้าเมื่อกี้
กระดึบกระดึบใช่ไหม
With love
เอ้ย โอ้มามาไม่โอ้มามาไม่
ต้องหมุนเอวด้วยนะคะ
เออต้องควงเอว
ต้องหมุนเอวด้วยค่ะ
โอ้มามาไม่โอ้มามาไม่ แล้วหกคือแบบ อัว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 เออ
เออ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 เอ อ
อัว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 
กูจะไปเป็นเฮซี่แทนแล้ว
Boy with love เอ้ยเอ้ย
ต้องเต้นตามเต้นตามเอ้ยเดี๋ยว
BTS BTS
จะบอกว่าลืมถือแท่งไฟ หล่อจริง
แบบ ป่านำที่แท้คือนี่แหละนี่คือป่าที่แท้สวัสดีครับหล่อมาก
คือแบบหล่อมาก
ดูดิดูดิ
ดูจังหวะที่นางโยกโอ้ยได้มากผัวจ๋า
โอ้ โอ้ย อยากไปยืนข้างหน้าจังเลย โอ้มามาไม่โอ้มามาไม่
ชอบตอนควงมากเลย
อ่ะเอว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 
เอา
โอ้มามาไม่โอ้มามาไม่
เสียงดังวงแวงไวไวมากเลย
อัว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 
ว้า
อัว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 
วกูผิดจังหวะอีกแล้ว
เอออัวอัวเออ อัวอัวอัวอุ้ยจับปุกดูนะดูนะ
อะไรอะไรอะไรกางเกงมันใหญ่หนูจ๋า
ไม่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 เดี๋ยวรอดูนะรอดูนะรอดูนะเน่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  ปิดปิด หล่อมาก น้องแบบแล้วคอยดูจิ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 
แล้วดู
โอ๊ย
แต่ Boy with Love ก็น่ารักสดใส
ชอบเนาะคือแบบชอบสายตาของแท
แค่หล่อ ต่อไป
ไดโอนิซุส
Dionysus ไหนเพลงอยู่ไหนไดโนเสาร์ของเรา
มันเป็นชื่อเทพนิยายกรีกนะแต่ว่าชื่อเหมือนไดโนเสาร์เลย
โอเค เราจะมาฟัง live
แทหล่อ
Dionysus อ่ะ
ใครที่ดูแล้วก็
เดี๋ยว อันนี้ Dionysus ไดโนเสาร์ของเราเองชื่อเพลงอ่านทุ
เรา พูดว่าเป็นไดโนเสาร์ไปเลยคนนี้ก็คิดว่าไดโนเสาร์ดูภาพเขียนสวยมาก
อันนี้เป็น อุ้ย ดีด
เราดูดิทุกคนเหมือนภาพวาดจริงๆก็คือภาพวาดแล้วดูแทดิ
ี มันก็คือภาพว่าไหม
คือแบบแทกับพี่จินนี่คือแบบ
คำ M Countdown Comeback Stage EP 2
BTS ดูเป็นกรอบรูปนี่คือแบบ
เฮ้ยด
นะ
ี
มี backup ทั้งหมดนะคะ backup ประมาณ100 กว่าชีวิตได้
อ๋อ
เปิดเสียงเพลงนี้ต้องเปิดเสียงเพลงนี้
คือเพลงเนี้ยดนตรีมันแบบ
มันแบบ
อย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วอยากรู้ว่า stage จะเป็นยังไง
เลยต้องถอดแว่นไง ยัง
ชุดแบบ โอ้
เอ้ยหัวไม่หลุดกันไปข้างหนึ่ง
โอ้ my god
ดูดิ
ดูดิอีกระทาดิ
เราเรียกชุดนี้ว่าชุดขาวใจบาป
เนี่ย
ชุดขาวใจบาปที่แท้บอกเลย
เดี๋ยว ใครคิดท่าเต้นดีโอ้ยเยี่ยตีลังกาได้ดอกเอา my god
ต้องพูดแบบตีลังกาแบบอันตรายมากเลยนะลูกรู้ไหม
เฮ้ยกูว่ากางเกงจองกุกมันเขินไปนะ
มันเขินแต่ในใจคิดอยากให้มันขาดไม่ได้อยากให้มันเขิน
โอ้ my god จังหวะที่น้องขึ้นไปเมื่อกี้
กระโดดขึ้นไป
โอ้โห
เจโฮปโคตรป๋าบอกเลย
เดี๋ยวดูดิ นี่ต้องซ้อมกันขนาดไหนนี่ถึงเป๊ะกันขนาดนี้เนี่ยกูถามจริงดูดิ
ดูดิดู backup ดู backup
ขยับโต๊ะขยับเก้าอี้จังหวะกระโดดจังหวะแบบ
เลื่อนเก้าอี้เลื่อนโต๊ะแบบ
ท่าเต้นดิ
ไปค่ะ
เฮีย
มันที่หาย
โอ้ยบอกมา
บอกเลยว่าเพลงนี้ต้องอยู่ในคอนเสิร์ต ทุกคนจะเต้นกันยับแบบ แล้วจงกุกเต้นเต็มที่มากอะลูก
เฮ้ยหน้าน้องได้ มา
one shot
ก
two shot นี่ไปซ้อมแฟนชาร์จมาแล้วนะ
คุณพระชาทองอะไร
ดูดิดูดิ
ชุดดี
ท่ากระดกแก้วชุดขาวใจบาป
เฮียแดนเซอร์ก็หล่อชิป
โอ๊ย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 
แดนเซอร์งานดีมาก stage ดีมาก ชุดดีมาก
บอกเลยว่า
เดี๋ยว oh my god โอ้
เราแบบ
แล้ว
พี่โฮปแบบ
โอ้โหแม่งผัวชิบหายเลย
โคตรหัว กราบเถอะจริงๆอยากโดนฟาดบอกเลย
ว้าวดูเอลจีบินอีดอก
นี่เอวหรืออะไรคะวถ้าจะขนาดนี้
คือแบ โอ๊ย
โอ้โอ้โอ้แล้วมันโอ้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 
โอ้ โหดูท่า
ยแบบตึกลงไปเลยอ่ะ
คือท่าเต้นแบบอลังมาก
คิดว่า ถ้าเกิดหมุนผิดอ่ะ ดูดิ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 โอ๊ย คือแบบถ้าไม่มีในค้อนก็คือแบบ
โอ
โอ้มัน
โอ้ย โอ้ย เป็นเตะที่คนล้ำค่า
ถ้าเกิดบางทันมาชวนไปยกแก้วจริงๆน่าจะยกทั้งขวดเลยบอกตรง
อายกแก้ว
ยกขวดยกขวด
โอ้ยยกแก้วเลยเอาแก้วมาเลยตอนนี้
แก้วมายก
ยกแก้ว มาอะไรแก้วอ่ะ เดี๋ยวถ้าเต้นนั้นมันจะมาตอนไหนนะยกแก้วเมื่อกี้
One shot two shot
one shot two shot จัดมาเนาะ
โอ้ยดูหน้าแบบ ดูพี่ก้าดิดูพี่ก้าดิ พี่ก้าแบบหัวแบบโอ้ยคือแบบแรปเมาเมาจริงปะเนี่ย
ไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนเลย โอ้ยเลมอนดิ โอ้ บอกเลยเกาหลีตายอ่ะจริง
โอ้ โอ้ อีเพลงแบบ ถ้าเต้นแบบอีดอก
วันช็อต น้ำกระเด็นเข้าหน้า ลืมไปว่าไม่ได้ใส่แว่นตอนแรกนึกว่าใส่แว่น
โอ้ท่าเต้นดีมาก
One shot
one shot one shot one shot one shot
two shot one shot หมดแล้วหมดแก้ว ดูดิ
เฮีย
ดูอีกรอบดูอีกรอบ มันไม่พอ
อึ้งจนพูดไม่ถูกอ่ะ
บอกเลยว่าเพลงนี้คือแบบต้องขึ้นไปอยู่บนคอนเสิร์ตถ้าไม่ขึ้นไปโกรธบอกเลย
แก performance ดี
ดีมาก
แดนเซอร์เก่งมาก
สุด
อีเหี้ยกระโดดขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้เลย บอกเลยว่าตอนนี้คนหัวลุกมาก
ผัวแบบผัวจนแบบ ผัวค่ะทุกคนผัวแบบ
เฮีย เฮีย
ผัว
กูไม่ไหวแล้ว
พี่เพลงบอกเลยว่าตอนนี้เพลงดูตอนกลางวันอะตัวเพลงชาไปครึ่งตัวคือแบบทางซ้าย เป็นอัมพาตไปหมดเลยอะดูอีแทดิมันเท้าสะเอวอะแล้วคือแบบ
โอ้
เราเห็นแทเท้าเซลตั้งแต่อยู่บนคอนไทยแล้วก็คือแบบแทมันเท้าเซลทำไมวะ
เดี๋ยวไดโนซอรัส
คอนเสิร์ตยังไงก็ต้องได้เอาไปขึ้นบนคอนเสิร์ตเพราะว่าแม่งโคตรมันเลยแล้วแบบ
one shot
one shot two shot ทุกคนต้องยกขออนุญาตทุกคนต้องยกแก้วละ
คือ
มันจีพูดไม่ออกอะ
stage จริงๆ
ดีมากอะบอกเลยแล้วมันมาก
เดี๋ยวโต๊ะเก้าอี้เฮียเลื่อนเป็นจังหวะมากถามจริงบังทันมันซ้อมกี่ชั่วโมงวะ
แล้วคือแบบ
คือแบบมันเป็น one shot จริงๆคือถ่ายแบบ pan กล้องแบบพึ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 บอีห่า stage แดนเซอร์เลื่อนเก้าอี้เลื่อนโต๊ะจองกุ๊กกระโดดขึ้นโต๊ะคือแบบ
กว่าจะได้ ใช่กว่าจะได้แบบนี้ไม่ใช่ง่ายแล้วคือโต๊ะกับเก้าอี้เวลาเอาขึ้นมันอันตรายมากเลยนะขาเก้าอี้หรือขาโต๊ะมันไม่เท่ากันแล้วหงายอ่ะทำไงอ่ะ
ใช่แล้วถ้าแบบน้องหงายหลังขึ้นมาแต่แบบแม่งโคตร perfect
เป๊ะ มาก perfect แบบ
perfect แบบ
คำ
perfect โคตร
ใช่ comeback ทีคือแบบอลังการได้แบบ
stage นี้โคตรโคตรของโคตรแบบ
ขอปรบมือให้พี่คิด คือดีมากบอกเลยว่าแบบ โหยกราบอะพี่
คือตอนแรกที่อีเพลงมาใส่ตึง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 มาคือคิดในใจว่า
ตอนแรกคิดว่าบังทันจะแบบมาสะบัดหัวอย่างเดียวเลยนะแต่แบบมันไม่ใช่มันมีท่าเต้นที่แบบต้องกราบคนคิดท่าเต้นจริงๆว่าแบบเก่งมากคุณครูซนซังดึก
stage ดีมากๆคุณครูอะไรนะ น่าจะเป็นคนนั้นใช่คือแบบเยี่ยม
คุณครูซน คุณครูดีมาก ดีมากครูนับถือเลยนับถืออะเก่งมาก
ยกนิ้ว มันอลังการมาก
เราคนที่แต่งเพลงนี้นะอยากบอกเลยว่าตอนแต่งจะต้องอารมณ์แบบเมามากเพราะว่าแบบ one shot two shot ทั้งท่อนเพลงถ้าเกิดเราไปแปลในเห็นใน
ไม่ เมา
YouTube อะเมาทั้งท่อน
เมาทั้งท่อน
นี่พอเห็นไดโอนิซุสนี่คือแบบ
คือ
ซื้อเบียร์มากิน
จริงๆเมาทั้งช็อตคือช็อตเ
อยากเมาไปเลยจ้าพอฟังเพลงนี้อยากเมาเลยจ้าเขาก็คือประมาณว่าแบบมาดื่มกันเถอะอะไรประมาณนี้
นื้อเพลงนี้ใช่ไหม
ดื่มให้กับความสำเร็จประมาณนี้ไปอ่านมาแล้วใช่
อ๋อเหรอ อันนี้ยังไม่ได้รู้ความหมายเพลง
ท่อนแรปพี่ก้าไปดูความหมายมาแล้วคือแบบพี่ก้าแบบ
ใช่ไหม ความหมายคือประมาณว่า
ผมคอแห้งจังเลยดื่มฉลองให้ผมในสีประมาณนี้ <laughs> จ้ะ
เราก็เลยมาดื่มฉลองให้บังทันกันเชื่อไหมว่าต้องนับถือแดนเซอร์เขาด้วยนะทุกคนน่ะทุกคนเป็นคนจัดฉากบังทันมีหน้าที่แสดงแต่เก้าอี้ทุกอย่างโต๊ะเก้าอี้เวลาเลื่อนคือแดนเซอร์
ดื่มฉลอง ทำงานได้พร้อมเพรียงอะ แดนเซอ
แดนเซอร์ทั้งหมดแล้วต้องยอมรับแดนเซอร์เลยว่าเก่งมากเก่งมากแบบอีคนน่า
ร์เก่งมากมีต้องแบบ ใช่ ต้องขอบคุณแดนเซอร์มากที่ทำให้ stage มันสมบูรณ์ได้ขนาดนี้จริงๆอีกส่วนหนึ่งเลยนะ
ใช่จริงๆจริงๆคือแดนเซอร์แบบแล้วแดนเซอร์งานดีมากสแกนแล้วถึงจะใส่เสื้อดำก็ตาม หล่อ
เหนื่อยมากบอกเลย
Reaction Comeback Stage เหนื่อยมาก3เพลงเพลงMake It Right Boy With Love และ Dinosaurus
ไดโนเสาร์ ไดโอนิซุส
Dionysus Diver ใครยังไม่ดูไปดู Reaction แบบบ้าๆบอๆ
ว่าจริงติ่งสองคนมาอยู่ด้วยคือแบบอาร์มี่สองคนมาอยู่ด้วยกันมันก็จะแบบเสียงดังนิดนึงนะคะเข้าใจกันได้
ใช่ ไม่ได้ตีกันเด้อจบแล้ว Reaction Comeback Stage หวีดมากดีมากเลิศมากอลังงานสร้างคือมันสมแล้วกับคำกับชื่อบังทัน
ดี สุดๆ
จริง
방탄소년단คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคย
ใช่ BTS นี่แหละ
ได้ยินมา